สวัสดีค่ะ นักอ่านทุกท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรศิโรรัตน์วัชรานาถอยู่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะสำหรับวันนี้จะมาแนะนำหนังสืออยู่เล่มหนึ่งค่ะ ชื่อว่าการวินิจฉัยโรคปริทันต์แบบใหม่และการวางแผนการรักษานะคะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาหลักๆเลยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการวินิจฉัยโรคปริทันต์นะคะ ซึ่งจะแบ่งกลุ่มแบบใหม่ค่ะในปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการวางแผนการรักษาโรคปริทันต์ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งการวางแผนในขั้นต้น ขั้นประคับประคอง แล้วก็ขั้นแก้ไขนะคะ คิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับนิสิตทันตแพทย์ทั่วๆไปค่ะ ทันตแพทย์แล้วก็นักอ่านทุกๆท่านนะคะ ก็สามารถที่จะหามาอ่านได้ค่ะ เนื้อหาเข้าใจง่ายค่ะ สำหรับนักอ่านที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ และศูนย์หนังสือจุฬาทุกสาขาค่ะ